คุณครูลงไปที่บันไดนะคะ เห็นขาวๆค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเมื่อวานนี้เรากวาดทำความสะอาดแล้วอันนี้คืออะไรคะ เป็นเปลือกไข่เหรอคะอ๋อ มันคือ ไม่รู้อะก็เลยมองไปดูข้างบนนะคะ ว่าคืออะไร โอ้ รู้คำตอบแล้วมี bird นกพิราบหนึ่งตัวนะคะ มาเกาะอยู่ที่หน้าต่างห้องลูกชาย แล้วก็ ปล่อยมูลลงมาสู่พื้นค่ะ มันคงอยู่ตรงนี้ทั้งคืนแล้วเนาะทำไมมันต้องมายืนตรงนี้ มานั่งตรงนี้ เพราะอะไร อ๋อ ลูกชายยิ่งไม่ชอบนกอยู่ ไม่ชอบขี้นกค่ะ ขนาดเสื้อผ้าเขายังตากในห้องเลยนะคะ ดูสิคะราวตากผ้าลูกชาย ซักผ้าไม่ยอมออกมาตากข้างนอก เพราะว่ากลัวขี้นก เพราะนกที่หอพักเยอะมาก เขาก็เลยตากผ้าในห้องเลยนะคะ เปิดหน้าต่างออก แล้วนกตัวนี้มาเกาะข้างๆ หน้าต่างเขา โอ้ยป่วยไม่สบายหรือเปล่าคะ อยู่นิ่งๆ เฉยๆ Oh, what happened? What happened to you นกพิราบ